ขอซุปแก้แห้งอีกสองครับ แล้วก็ข้าวเปล่าสองถ้วย ได้เลยครับ น้องทางนี้เอาโซจูอีกขวด ไม่ครับ ลูกค้าดื่มไปสองขวดแล้ว อะไรฟะ นี่นี่นี่เพิ่งจะขวดแรกเองนะ ผมเห็นคุณเก็บขวดเปล่าใส่ช่องไอเทมเมื่อกี้ ครบโควต้าครับ กฎของร้าน จำกัดโซจูโต๊ะละสองขวดเพื่อป้องกันเหตุทะเลาะวิวาท บอกแกแล้วว่าไม่ได้ ขวดสองก็ขวดสอง หน่อย ฉันว่าฉันแอบไวแล้วนะ หูตาดีชะมัด เป็นฮันเตอร์หรือไง อะ ถูกเผง นี่หัวหน้าหน่วยของฉันเคยมาถาม แต่มันบอกว่ามันแค่คนธรรมดาว่ะ อืม สมัยนี้เขาฮิตเป็นฮันเตอร์ลับเหรอ หรือมันโดดลงทะเบียนวะ บ้าน่า แกก็รู้นี่ว่าถ้าไม่ลงทะเบียนต้องโดนโทษหนัก ถ้าเป็นฮันเตอร์มันคงเข้า dungeon หาเงินแล้ว ไม่มาทำงานพาร์ทไทม์ร้านซุปมั้ง อืม ก็จริง พวกที่ซ่อนพลังน่าจะเป็นคนใหญ่คนโตมากกว่า ใช่ หัวหน้าฉันก็รอมันถูกปลุกพลังอยู่เนี่ยแหละ คนอะไรตาดีชะมัดแค่ซ่อนขวดเหล้ายังเห็น แถมยังพลังช้างอีก ขนซุปได้ทีละเป็นสิบถ้วย พลังช้างที่ว่าก็คือออเดอร์โต๊ะใหม่ ขนได้เป็นสิบถ้วยไปส่งทีละโต๊ะ นี่ธรรมดายังขนาดนี้ ฉันว่าเขาไม่ต่ำกว่าแรงบีแน่ ฮ่าฮ่าใช่ไหมล่ะ หืม พลังฉันถูกปลุกก่อนพวกนายด้วยซ้ำมั้ง แต่แทนที่จะกลับไปในฐานะฮันเตอร์เจนสนาม อันที่จริงฉันก็ไม่ได้ตั้งใจพาตัวเองมาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ที่ร้านซุปนี้หรอก เมื่อหลายเดือนก่อน โคตรเหม็น ที่ไหนเนี่ย ฉันจำได้ว่าฉัน สู้กับบาซิริสอยู่ ฉันแทงเข้าที่หัวมันแล้วชัดๆ ฉันต้องอยู่ในรอยแยกสิ แต่ในรอยแยกมันไม่มีหลุมดำนี่นา แปลว่าฉันกลับออกมาแล้ว นั่นออกมานานแค่ไหนแล้ว หืม อืม หิวมากเลย หืม ขอเข้ากินได้ไหมครับ โอ้ ได้สิจ๊ะพ่อหนุ่ม เข้ามาข้างในก่อน หิวมากๆ หิวสุดๆ นั่งรออย่างคาดหวัง เกิดอะไรขึ้นพ่อหนุ่ม เพิ่งกลับมาจากรันเจี้ยนเหรอเรา คลุกฝุ่นมาเชียว อืม กินนี่ก่อน เดี๋ยวป้าทำซุปมาให้ โอ้ยแก่แล้วปวดหลัง อืม อร่อย วันนี้เมื่อแปดปีที่แล้ว มีการพบรอยแยกระดับห้าเหนือทะเลตะวันตก ฮะ แปดปี แต่รอยแยกดังกล่าวพัฒนาเป็นระดับหนึ่งอย่างกระทันหัน ทางการจึงส่งฮันเตอร์ J rank S ไปกับฮันเตอร์ rank A สิบสี่ คน และฮันเตอร์ rank B สามสิบ คน แต่รอยแยกกลับหายไปหลังผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ คนพวกนั้นอยู่ในทีมเดียวกับฉัน เป็นเรื่องเศร้าที่ไม่มีฮันเตอร์คนใดกลับมาอีกเลย สามเดือนต่อมาสำนักงานควบคุมการปลุกพลังก็ได้ออกมา ประกาศการเสียชีวิตของฮันเตอร์เหล่านั้น การจากไปของเจส่งผลกระทบต่อทั้งประเทศ ซงโจฮอน rank S หัวหน้ากิลด์ซัมรา พูดเรื่องอะไรน่ะ ถ้าฉันตายไปแล้วจะนั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ทั้งเจและฮันเตอร์ สี่สิบสี่ ท่านบุกเข้ารอยแยกอย่างกล้าหาญเพื่อรักษาอนาคตของพวกเรา เราจึงควรสานต่อเจตนารมณ์ของพวกเขา และนี่คือการไว้อาลัยแด่แจในวาระครบรอบ แปด ปีของรอยแยกระดับหนึ่งฝั่งทะเลตะวันตกค่ะ พะผมขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมครับ อ๋อ ได้สิพ่อหนุ่ม โทรศัพท์อยู่ตรงนั้น หมายเลขที่ท่านเรียกไม่เปิดใช้บริการ กรุณาตรวจสอบหมายเลขใหม่อีกครั้ง ไม่เข้าใจสักนิด แปดปีเนี่ยนะ หรือฉันข้ามเวลามาแปดปี ที่สำคัญฉันตายไปแล้ว ฮึม อาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือบางทีผอ.อาจจะแค่เปลี่ยนเบอร์เฉยๆ ฉันต้องรีบติดต่อใครสักคนและกลับไปที่นั่น คนนอกต้องได้รับรู้เรื่องที่คนในทีมฉันตายไป การเสียสละของทุกคน อุ้ยแจ <laughs> จำไว้นะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> และทุกคนหวังพึ่งนาย เพราะนายแข็งแกร่ง <laughs> ทุกคนหวังให้นายปกป้องพวกเขา <laughs> แต่เอ้ยแจ นายก็แค่เด็กคนหนึ่ง นายไม่ต้องฝืนช่วยทุกคนก็ได้ วิ่งหนีบ้างถ้าจำเป็น <laughs> ยายครับ ทั้งตัวผมเหลือแค่นี้แหละครับ อะไรกัน ฉันไม่รับหรอกพ่อหนุ่ม นะครับ ถือว่าผมมัดจำไว้ก่อน แล้วผมจะรีบกลับมาจ่ายครับ แต่พอได้สัมผัสโลกในแปดปีให้หลัง ฉันก็เห็นว่าสถานการณ์เงียบสงบกว่าเมื่อก่อนเยอะ มีระบบเตือนภัยก่อนรอยแยกจะเกิด และมีฮันเตอร์จากสำนักงานควบคุมการปลุกพลังที่ลงพื้นที่ในทันที ผู้คนใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอย่างที่ฉันเคยฝันไว้ โลกหลังจากการจากไปของเจนั้นทั้งสงบและเพอร์เฟกต์จนฉันสงสัยว่า การเสียสละของทุกคนมีความหมายอะไรไหมนะ ฮันเตอร์เจได้ตายไปแล้ว และไม่มีใครรู้จักตัวตนของชาอุยเจมาก่อน ฉันเลยตัดสินใจกลับมาใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา ไปประกาศรับสมัครพนักงาน รับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์